สวัสดีครับอยู่กับช่อง
สวัสดีครับ
โอ๊ค and ไอ Channel
เดี๋ยวนะ channel
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะใส่เกลือกันนะครับผม นี่เกลือ ครับใส่เลย สวัสดีครับอยู่กับช่อง
สวัสดีครับ
โอ๊ค and ไอ
เดี๋ยวนะ channel
Channel วันนี้เราจะมาทำต้มปลาทับทิมกัน ที่เราตกได้เมื่อวานนี้ครับเดี๋ยวผมตกได้นะ เนี่ยครับต่อเดี๋ยวเราจะมาแนะนำเครื่องปรุงกันนะครับทุกคน นี่ครับมีเกลือ นี่ครับมีขัดมีผงเป็นคนอร์กับผงนัวครับผม แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็ มะกรูดกับพริกครับ แล้วก็ หอมกับกระเทียมที่ทุบแล้วครับ นี่ก็ขิง มีปลา มีผักชี มี เอ่อมะนาว แล้วก็น้ำปลา เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดเตาแก๊สกัน
ลืมน้ำเปล่า
ไปกัน
อ่ะ คนพ่อครัว
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำกันไปใส่ขวดไหนก่อนดี ใส่ขวดนี้แล้วกัน ใส่ขวดนี้ก่อนแล้วกัน ใส่น้ำจับด้วยนะครับ หมดไปแล้วขวดหนึ่ง เอาขวดนี้มา ขวดที่สอง อุ้ยฝาหลุดน้องไอ้เก็บฝาด้วยนะ นี่ครับ น้ำจะพอไหมเนี่ย เนี่ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะใส่เกลือกันนะครับผม นี่เกลือ ครับใส่เลย
เราจะใส่อะไร
เคาะเคาะให้มันออกครับ เคาะ
ทำไมมันไม่มี
แล้วก็
อะไร
เราก็จะใส่ เอิ่มคนอร์กับผงนัวครับผม นี่
เดี๋ยวน้องหยิบเอง
แล้วเราก็ใส่เลย
เดี๋ยวน้องหยิบเอง หยิบฝา
ฉุมอุ้ยน้ำดี ตะไคร้
ใส่ลง
จุ่มลงไปเลย
แล้วก็
แล้วก็ใส่พริก
เอาเดี๋ยวน้องหยิบเอง ในกระเป๋าเนี้ย
แล้วก็ใส่เลย นี่ครับกระเทียมเฮ้ยหอมกับกระเทียมที่ทุบแล้วครับ ใส่เลย แล้วก็ใส่ ผักชี กับ นะ ใส่ขิงครับผม ใส่ลงไป แล้วก็รอให้น้ำเดือดนะครับผม เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ปลากันเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องจับด้วย น้ำเดือดปุ๊บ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 เลย อื้อใส่ไปแล้วนี่ครับ จุ่มลงไปเลย เดี๋ยวผมก็วาง แล้วก็ แล้วก็ใส่นี่ครับ กด ให้มัน จุ่มลงไป เราจะไม่คนนะครับเดี๋ยวมันจะคาวนะครับผม ต่อไปใส่ใบมะขามอ่อนนะครับผมโอ้น้ำเดือดมากเลยตอนเนี้ย
คุบปุ๊บปุ๊บเลย
ใส่ลงไป แล้วก็
ปุ้ง
กดลงไปไหมเนี่ย
รอ กดลงไปสิ
นี่กดลงไป โอเคครับ
คน
ก็รอ รอให้มันสุกนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะใส่นี้กันถ้ามันสุก เรามาดูกันว่าปลาสุก แกะยัง เดี๋ยววิธีการดูปลาให้สุก ดูที่ตามันนะครับว่าถ้าตามันสีขาวแปลว่ามันสุกแล้ว แต่ผมดูหัวปลาหัวปลาอยู่ไหน อันนี้ เดี๋ยวนี่
จับน้อง
เดี๋ยวเขี่ยมันออกก่อน โอเคตามันขาวแล้วนะครับผมแปลว่ามันสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ผักชีกันนะครับผม ใส่ลงไปเลย นะครับเดี๋ยวเราเราไปก็ใส่มะนาว นะครับ เดี๋ยววางก่อนนะกัน มันหยิบไม่ถนัด อืม เดี๋ยว บีบหมดยัง โอเคหมดแล้วครับผมโอ้โหทิ้ง นี่ครับเราบีบเสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันครับผมตักน้ำขึ้นมานิดหน่อย อืม น่าจะพอดีแล้วนะครับผมสำหรับผมนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่กันนี่ถ้วยอยู่นี่ ถ้วยอยู่นี่ครับผม มาตักใส่กันนะครับผม ตักหัวปลาใส่ก่อนกัน เดี๋ยวตักอีกนะครับผมตักไอ้นี่ขึ้นไปด้วย
ตักผักเยอะๆจะไล่ร่างกายแข็งแรง
นี่ครับเดี๋ยวตักขึ้น
น้ำน้ำน้ำ น้ำน้ำด้วย
เดี๋ยวใส่น้ำขึ้นไปอีก ใส่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามากินกันนะครับผม ปลา ทับทิมที่ผมตกได้นะครับผม เดี๋ยวเรามากินกัน นี่ครับเสร็จแล้วเมนูต้มปลาทับทิม เนี่ยครับเดี๋ยวเรามากินกันมีข้าวเหนียวด้วยวันนี้ได้กินข้าวเหนียวไม่ได้กินข้าวเจ้านะครับผมคลิปอื่นๆนะ นี่ข้าวเหนียวผมเปิดแล้วมาไอ้กินกัน
โอ้ย
ปั้น ปั้นเดี๋ยวกินเนื้อปลาก่อนอร่อยไอ้เนื้อปลาอร่อยยัง
ร้อน อืมยังไม่ได้กินเลย ยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่อยู่ดิ หรือมันมีกัง อุ้ย เอ้ยเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินน้ำก่อน โอ้ <coughs> ตัวไป อร่อย
เอา
อะไรอ่ะ
มันจะจิ้มนะ
แม่ จะกิน นี่ก่อน จะกินเนื้อปลา นี่เนื้อปลา <laughs> อ่ะเนื้อปลาอร่อย อืมข้าวมือ นะ ไหนกินเนื้อปลาด้วยสิกินไหมเนื้อปลาเนี่ย
ร้อนร้อน
ก็เป่าสิ นะกินก็เป่าสิ ไหนดูกั้งมีไหม อืม
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะเต้น ว่ะ คือถ้าไม่ตายติดตาย
อื ม
ถ้าไม่ตายโชว์ไปเนี่ย
น้ำ
ตกตลกตึ้งตึ้ง ที่ถ้าไม่ตายติดฮิต
เนื้อด้วยเนื้อก็อร่อยเหมือนกันนะครับปลาทับทิมเนี่ย นี่เนื้อมีผักติดด้วย ปลาทับทิมอร่อยสุด อืมโอ๊ะ
แมวนี่ก็ร้องเงี้ยวเงี้ยวเลย
ถ่ายมาด้วย อืม ปลาทับทิมอร่อยมาก
แมวจะเข้าบ้าน
เดี๋ยว อืม อ่ะเดี๋ยว อ่ะ นี่ปลาทับทิม อร่อยไหม อร่อย เดี๋ยวเอาเนื้อปลาอีกนะครับ
ฮะมันกินปีกมันไปด้วย
อืม อืม อืม
ไปเก็บเนื้อแมวกิน
เออ หึ
อืม
ชนน้ำ ชื่อ
โอ้ดังฟู
โอ้ว้าว อ้าอร่อย อืม กินอันนี้เนื้อปลาข้างล่าง
โอ้ยโอ้ย
ไอ้ข้างล่างนี่จะหัวมัน อีกตัว
รอนะ
เก็บ
ดึงเจ็ดออก
เอ้ยเอ้ยได้ไหมจะได้ไหม เออ นี่นี่ อืมมีกั้ง อืม
กลางก็ขาวๆอ่ะ
ก็ยังมาข่าว
มันต้องเห็นกลาง
อืม อืมอร่อย เอ๊ะไป
Two thousand years later.
เสร็จแล้วนะครับ ภารกิจวันนี้ในการทำต้มปลา และต้มปลาทับทิมนะครับผม ว้าว ในการทำต้มปลาทับทิมนี่
ฝากกด ฝากกดไล
ไลค์กดแชร์
ค์กด
กด subscribe ให้ช่อง OUK&ICE Channel ด้วยนะครับผม
บ๊ายบาย
โอ๊คแอนไอซ์ Channel ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ